One Day with ซี อี โอ episode ที่สองนะคะ ไปกันที่ตลาดบ้านใหม่แปดริ้วค่ะ
อะไรอะแจงลอนเหรอ เด็กกินเฮียซัง ของเล่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยว ช้อปปิ้ง ไลฟ์สไตล์ แล้วก็ sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของ Knot นะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่น ใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Trips in My Memory อีกครั้งนะคะ นี่เราขับรถต่อมาจากวัดหลวงพ่อโสธรนะคะ เข้ามาในเมืองแปดริ้วนะคะ เพื่อมาที่ตลาดบ้านใหม่ค่ะ เราเข้าไปจอดรถที่ใต้สะพานรถไฟได้เลยนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นจราจรนะคะ คอยโบกให้ค่ะ เราจะเข้าไปตลาดบ้านใหม่กันนะคะ ตลาดบ้านใหม่คืออะไรนะคะ ตลาดบ้านใหม่หรือตลาดหนึ่งร้อยปีนะคะ เป็นตลาดเก่าโบราณเนาะ ที่สามารถมาเดินเล่นช็อปชิมชิลกันได้นะคะ ตลาดบ้านใหม่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เป็นตลาดเก่าอายุกว่าหนึ่งร้อยปี เป็นชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ เมื่อในอดีตนะคะ บริเวณนี้นะคะ มีความคับคั่งด้วยผู้คนประกอบอาชีพค้าขายนะคะ เป็นจุดแลกเปลี่ยนสินค้าสำคัญของจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ มีอาคารบ้านเรือนที่ปลูกสร้างติดริมแม่น้ำติดกันแบบเป็นพืชเลยนะคะ คือมีมานานแล้วนะคะ ต้องบอกว่าตั้งแต่สมัยคุณพ่อน็อตเด็กๆเลยนะคะ คุณพ่อน็อตตอนเด็กๆเรียนที่เซนหลุยนะคะ โรงเรียนเซนหลุยฉะเชิงเทราเนี่ยค่ะ ก็จะมาพักอยู่ที่หอพักของอาจารย์หรือมาสเตอร์นะคะ แถวๆบ้านใหม่นี่เองค่ะ แล้วก็เดินไปโรงเรียนโดยผ่านตลาดบ้านใหม่แห่งนี้ค่ะ แต่สมัยตอนที่น็อตเรียนที่แปดริ้วนี้นะคะ น็อตเรียนที่โรงเรียนเซนต์แอนโทนีนะคะ ไม่มีตลาดแห่งนี้แล้วนะคะ เพราะว่าก็ด้วยความที่เป็นชุมชนเก่าใช่ไหมคะ ก็จะปิดแล้วก็ร้างไป ก็คือย้ายตลาดไปอยู่ที่ตลาดบกแทนนะคะ อันนี้เมื่อกี้เราซื้อแจงรอนมากิน แจงรอนก็จะคล้ายๆกับทอดมันนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ชอบ ก็ซื้อมากินคนละไม้นะคะ แก้หิวแล้ว ระหว่างที่เดินเรากำลังจะเข้าไปทานอาหารกลางวันที่ตลาดบ้านใหม่นะคะ ที่ร้านที่อยู่ข้างในนี้นะคะ แล้วก็ระหว่างทางค่ะ ก็นี่ค่ะ เดอะแก๊งเราก็ซื้อของกินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีกล้วยทอด กล้วยแขกทอดนะคะ มันทอด เผือกทอด ร้านข้างหน้านี้ก็อร่อยเช่นกันค่ะ ซึ่งตลาดแห่งนี้ค่ะ ต้องบอกว่า อบจ.จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ นำกลับมาฟื้นฟูนะคะ เพื่อให้เป็นตลาดนะริมน้ำ เพื่อเรียกว่าสร้างกลับมาให้แบบคึกคักเหมือนเดิมนะ เหมือนในอดีตนะคะ แล้วก็รวบรวมร้านอาหารรสเด็ดต่างๆของแปดริ้วมาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาว อาหารหวานนะคะ อาหารพื้นบ้านต่างๆที่หาซื้อได้ยากแล้วนะคะ ในปัจจุบัน ต้องบอกว่าร้านนี้นะคะ เตี๋ยวเรือต่อชามเนี่ยค่ะ ก็แนะเป็นอีกร้านที่แนะนำนะคะ อันนี้กุ้ยช่ายเจ๊อิมนะคะ จากเกาะขนุนนะคะ เกาะขนุนอยู่ที่ไหน อยู่ที่อำเภอพนมสารคามนะคะ โดยปกติเนาะจะกินร้านเจจู เจยูนะคะ แต่ร้านเจ๊อิมก็อร่อยเช่นกันค่ะ อันนี้ก็จะมาอยู่ที่นี่ได้ คือถ้ามาที่นี่นะคะ ไม่ต้องไปถึงพนมสารคามก็สามารถซื้อได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นห้อยจ้อนะคะ แล้วก็ทอดมันกุ้งค่ะ เราสามารถซื้อเอากลับไปทานที่บ้านได้นะคะ แล้วก็จะมีจุดให้เราถ่ายรูปตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ ก็จะมีเพ้นท์ตามผนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราสามารถถ่ายรูปได้เนาะ จะสังเกตว่าที่น็อตเดินผ่านมาเนี่ยค่ะ ก็จะมีร้านของเล่นนะคะ แล้วก็มีร้านอาหารต่างๆ มีข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ช่วงที่น็อตไปเนี่ย อันนี้เป็นช่วงวันที่ ยี่สิบ กุมภานะคะ ก็จะมีมะม่วงออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีมะม่วงน้ำดอกไม้ หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีว่าแปดริ้วนะคะ หรือฉะเชิงเทราเนี่ย อำเภอบางคล้านะคะ จะเป็นอำเภอที่ปลูกมะม่วงหลายสายพันธุ์มากๆนะคะ ถ้าใครมาที่นี่แนะนำให้มองหามะม่วงที่ชื่อสายพันธุ์ว่าขายตึกนะคะ เขาบอกว่าเป็นมะม่วงที่ต้องบอกว่าคนอยากกินนะคะ ต้องขายตึกมากินอะไรแบบนี้ อร่อยมากๆจริงๆนะ ลูกจะสีเหลืองมากๆนะคะ แต่จริงๆแล้วกินเป็นมะม่วงดิบนะคะ มะม่วงสุกจะไม่อร่อยนะคะ ขายตึกถ้าสุกแล้วจะเละไปค่ะ ก็จะถ้าดิบเนี่ยก็เรียกว่ากำลังกรอบๆอร่อยๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ เป็นของเล่นโบราณนะคะ ที่เราสามารถซื้อกันได้ตอนเราเด็กๆนะคะ จะเห็นว่าทุกร้านนะคะ หลายๆร้านก็จะรับคนละครึ่งบ้าง รับโปรโมชั่นต่างๆของราชการนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินอาหารกันที่อยู่ข้างในตรงนี้นะคะ ร้านข้างในตรงนี้ค่ะ เป็นวันนี้เรามีสปอนเซอร์เลี้ยงอาหารเราโดยพี่สมนะคะ ก็คือ ซี อี โอ ของเรานั่นเองค่ะ เรามานี่ค่ะ ข้างหน้าเราเมื่อที่ใส่เสื้อดำนี่ก็คือซุนดี้นะคะ เป็น วี พี ของทีม ดี ซี โอ อี ค่ะ อันนี้คือน้องสิงโตน้อยนะคะ แม้ว่าเราจะมาหลังตรุษจีนไปแล้วนะคะ ก็อันนี้เขาเปิดโชว์ให้เราดูนะคะ คุณจูดก็จัดไปหนึ่งตัวค่ะ พร้อมกับป้ายยาน้องปุ้ย เอช อาร์ อีก น้องปุ้ยซื้อไปหนึ่งตัวนะคะ อีกเช่นกันค่ะ อันนี้ก็จะมีบุหรี่ มีเงินแบงค์ปลอมต่างๆ ของเล่นเราเมื่อตอนเด็กๆค่ะ แล้วก็มีของเล่นสมัยใหม่ถ้าเห็นนะคะ ก็จะมีอูโน่ค่ะ ของดีเมืองแปดริ้วเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากนี่ค่ะ มะม่วงนะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้ว แล้วก็จะมีผัก มีของพื้นบ้านต่างๆมากมายให้เราซื้อกันได้นะคะ แล้วก็เดินเข้าไปเรื่อยๆ ตรงเข้าไปเนี่ยค่ะ ก็จะมีเป็นบ้านร้านค้าริมน้ำนะคะ ให้เราสามารถเดินชมได้ก็เดินไป วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนแล้วนะคะ แล้วก็คนค่อนข้างเยอะนะคะ เนื่องจากเป็นวัน เป็นช่วงที่เรียกว่าโควิดเราเพิ่งซาลงมานะคะ ก็จะมีของที่ระลึกต่างๆด้วยค่ะ อันนี้ Dreamcatcher นะคะ ด้านหลังของบ้านต่างๆเหล่านี้ค่ะ จะเป็นบ้านริมน้ำนะคะ ก็คือสามารถเข้าไปนั่งทานก๋วยเตี๋ยวริมน้ำได้เลยนะคะ โอเลี้ยงค่ะ แป๊ะหลานะคะ อร่อยมาก อย่าลืมพลาด อย่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีของหลายอย่างนะคะ สามารถซื้อกลับไปกินกันได้ค่ะ บรรยากาศจะค่อนข้างชิลๆนะคะ มีข้าวแช่ด้วยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ข้าวแช่ อันนี้ข้าวหมากนะคะ
เอาอะไรไหม
ข้าวหมากคืออะไร คือข้าวที่ดองนะคะ เหมือนคล้ายๆกับหมักกับเหล้าค่ะ เป็นข้าวหมักนะคะ ก็สามารถเอาไปกินแบบเย็นๆโบราณๆได้นะคะ เหมือนกินแล้วถ้ามีแอลกอฮอล์นิดนึงก็อาจจะเมาได้นะคะ ต้องระวังนิดนึงค่ะ เดินไปข้างในถึงสุดทางเลยนะคะ จะมีวัดเล่งฮกยี่นะคะ หรือว่าชื่อที่ชื่อเป็นภาษาไทยว่าวัดจีนประชาสรรค์นะคะ เดินจากตรงจุดนี้ไปไกลพอสมควรเลยนะคะ แต่วันนี้เราไปได้ไม่ถึงนะคะ เพราะร้อนมากๆจริงๆ แล้วคนก็เยอะนะคะ ก็เลยแต่จะต้อง escape ออกไปนิดนึงนะคะ แต่เนี้ยค่ะ พอเราเดินข้ามสะพานสะพานปูนอันนี้นะคะ เราจะเห็นเลยว่าติดแม่น้ำบางปะกง คืออยู่บนน้ำจริงๆนะคะ หมู่ตลาดเนี้ยค่ะ ไม่ใช่แค่ริมน้ำนะคะ แต่ก่อนเป็นริมน้ำเนาะ แต่ตอนเนี้ยถ้าเราจะเห็นนะคะ น้ำขึ้นก็คือบ้านอาคารร้านต่างๆเหล่านี้ค่ะ สร้างอยู่บนน้ำนะคะ ก็ติดอีกฝั่งหนึ่งก็ติดถนนนะคะ นี่ค่ะ แวะได้นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ น้องๆเป็นชมรมเหมือนกันรำไทยนะคะ ก็สอนรำไทย ฝึกรำได้นะคะ มาฝึกกันได้ แล้วก็เรียนกันได้ค่ะ หรือแม้กระทั่งเข้าไปชิม แล้วก็ไปถ่ายรูปกับน้องๆได้ค่ะ
ไม่
มาเดินที่นี่แล้วเหมือนอะไรนะคะ ต้องบอกว่าเหมือนกลับบ้านค่ะ เพราะว่าน็อตเป็นคน น็อตเรียนอยู่ที่แปดริ้วตั้งแต่ประถมหนึ่งถึงปหกเลยนะคะ แต่อยู่โรงเรียนเซนต์แอนโทนี ก็ตอนเด็กๆค่ะ จะได้มาเดินตลาดอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ที่นี่นะคะ ก็ใกล้ๆที่นี่คือตรงหลังวัดเทพนิมิตรนะคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเดินช่วงที่มีงานวัดนะคะ แล้วก็อีกทีนึงก็คือช่วงที่มีงานหลวงพ่อโสธรค่ะ งานวัดของหลวงพ่อโสธรเนาะ ก็จะมีงานฉลอง ก็จะมีของเล่นมากมาย แล้วก็
มาสั่งร้านนี้ก็อร่อยนะ
ร้านรวงแบบนี้ค่ะ ให้เราสามารถเดินช็อปชิมชิลกันได้ค่ะ ต้องบอกว่าทุกอย่างราคาไม่แพงแล้วก็อร่อยนะคะ มาตลาดนี้สิ่งอีกอย่างหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยนะคะ ลองหาดูคือขนมต้มนะคะ เป็นขนมข้าวเหนียวสามเหลี่ยมอะค่ะ แล้วกินกับน้ำตาลอร่อยมากๆค่ะ ซึ่งไม่มีไส้อะไรนะ ไม่ใช่บ๊ะจ่างนะคะ อันนี้เราจะเห็นด้านซ้ายมือของในที่กระทะนะคะ อันนี้คือขนมกรงนะคะ อร่อยนะคะ ต้องบอกว่าตอนเด็กๆชอบมากๆนะคะ แต่ก่อนจะมีแค่แบบเดียวนะ ตอนนี้มีแบบชาโคมีอะไรด้วยนะ ใส่งาดำอะไรเงี้ย แล้วก็ขนมถังแตกก็มีนะคะ
พี่เจเอาอะไรไหม
เรียกว่าขนมหายากที่เราแบบกินตอนเด็กๆ ขนมไม้อะไรเงี้ย ก็หาได้แถวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นบรรยากาศแบบเก่าๆโบราณๆนะคะ ที่เอาบ้านไม้เก่าโบราณกลับมาฟื้นฟูกลับมาและบูรณะกลับมาเพื่ออนุรักษ์ความเป็นบ้านไม้ริมน้ำแล้วก็ตลาดริมน้ำอันน่าจะเป็นแห่งเดียวในฉะเชิงเทรานะคะ เพราะตลาดคลองสวนก็จะอารมณ์คล้ายๆกันแต่ว่าก็จะไม่เหมือนตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ตลาดน้ำนะคะที่นี่แต่เป็นตลาดริมน้ำค่ะ
พี่เจไหว้พระตรงนี้ค่ะ
เดินเลยเข้ามาสักพักนะคะ หลังจากที่หมดโซนอาหารนะคะ ก็จะเป็นโซนของเสื้อผ้าของใช้อะไรเงี้ยค่ะ เราจะเห็นด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะมีศาลเจ้าอยู่นะคะ ซึ่ง
ศาลเจ้าเนาะ
ศาลนี้นะคะ ชื่อว่าศาลเจ้าปุนเถ้าม้านะคะหรือศาลเจ้าแม่ทับทิมนั่นเองค่ะ
เอ้ย
ก็เป็นความเชื่อ
อยู่ตรงร้านอาม้านะคะ
ของคนในหมู่บ้านนะคะซึ่งต้องบอกว่าจากที่บอกไปแล้วนะคะตลาดเนี่ยค่ะ
มีหมานั่งเฝ้าอยู่ด้วย ได้
เดิมเลยค่ะ ชุมชนนี้เป็นชุมชนของ
จะใส่รองเท้ามานะขี้เกียจเดิน
ชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมนะคะ
สวัสดีค่ะไข่ต้ม
ที่สามารถมาสักการะบูชากันได้ค่ะเหมือนองค์ที่อยู่ที่มาเก๊านั่นเองค่ะ
ไข่ต้มมองหน้าหน่อย มองกล้องหน่อยค่ะ ออกกล้องนะคะ
นี่คือซุปตาของทริปนี้นะคะชื่อน้องไข่ต้มค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นลูกชายของน้องโอลีฟนะคะ เอช อาร์ สาวสวยประจำบ้านปูค่ะ และนี่คือที่เห็นขากันอยู่นะคะ นั่นคือแม่เลี้ยงค่ะ วันนี้เรา adopt น้องไข่ต้มกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ Trips in My Memory ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่สำหรับ
ตัวพี่เจมีกลิ่นเหม็น
episode ต่อไปนะคะ episode ที่
มีกลิ่นตี้
สาม กับ One Day with ซี อี โอ นะคะ เราจะพาไปแก้ชงกันค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านใหม่นี่เองค่ะ
ชาติ
เดี๋ยวจะเดินออกจากตรงนี้ไปค่ะ
รังเกียจ
แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
เดือนเองเหรอ